สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับขออนุญาตนิดนึงหล่น เป็นการทดสอบโมดูลนะครับ mq3 นะครับ ตัวนี้เป็นตัววัด Alcohol นะครับ สัญญาณของมันเนี่ยนะครับ ก็จะมี VC D out A out แล้วก็กาวนะครับ VC คืออะไรครับ VC คือไฟเลี้ยงนั่นเอง ใช้ได้ตั้งแต่นะครับ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ ตัว D out คือ Digital Output นะครับ คือข้างหลังเนี่ยมันจะมีตัว LM 324นะครับ ตัวเนี้ยตัวชิปตัวเนี้ยนะครับเนี่ยชิปตัวเนี้ยคือ LM 324ทำหน้าที่เป็นวงจร Comparator นะครับ หรือวงจรตรวจจับแรงดัน นะครับ โดยที่มีตัว R ตัวนี้ตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับเป็นตัวปรับ นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าตัววงจรเนี้ย มันจะเอาไว้ใช้สำหรับ detect นะครับระดับของ Alcohol ที่จะส่งเสียงเตือนหรือว่าส่งเสียงเป็นไฟกระพริบนะครับ ถ้ามันถึงกำหนด เช่นสมมุติว่าคุณกำหนดไว้ที่ 100นะครับ100 มิลลิกรัม ถ้าระดับ Alcohol ถึง 100 มิลลิกรัมเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีไฟแดงขึ้นมาที่ตัว D1 ตรงนี้นี่ไฟตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเอา output ตรงนี้ไปต่อเข้ากับไอตัวไซเรนนะครับ ต่อรีเลย์ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ นี่คือขา A0 ขา D0 นั่นเองนะครับ ขา D0 นะครับ D0 คือ Digital Output นะครับ ต่อมาคือขา A0 นะครับ A0 อยู่นี่นะ A0 คือขา Analog Output เช่นสัญญาณวัดได้เท่าไหร่ Alcohol วัดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะส่งสัญญาณออกไปที่นี่เป็นโวลต์นะครับ ตรงเนี้ย ตรงที่ A0 เนี่ยจะส่งสัญญาณเป็นโวลต์นะครับ ส่งสัญญาณเป็นโวลต์นะครับกาวก็คือ0โวลต์ไม่มีอะไรนะครับ สรุปการใช้งานโมดูลตัวนี้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยมาถึงก็เสียบไฟเลี้ยง VC 5 โวลต์นะครับกาว0โวลต์นะครับ D0 ถ้าคุณจะไปต่อพวกไซเรนนะครับ หรือลำโพงปิ๊ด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 ก็ต่อได้เลยนะครับ โดยที่เราเลือกระดับความเข้มข้นที่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะไปต่อเพื่อแสดงค่าว่ากี่มิลลิกรัม นะครับ มิลลิกรัม กี่มิลลิกรัม เช่น พวกที่ดื่มเหล้ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาจะกำหนดไว้ว่า 50 มิลลิกรัมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเกิน 50 มิลลิกรัมก็คือทำไมครับ โดนปรับนะครับ โดนจับนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ A0 เนี่ยแหละ เราจะไปต่อเข้ากับตัววงจร A to D นะฮะ วงจร A to D นะครับ คือวงจรดิจิตอลนะครับ วงจร Analog to Digital นั่นเองนะครับ ค่าที่ออกไปทาง A0 คือค่าเป็นโวลต์นะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะ คราวนี้ผมก็พอดีมันมีโครงงานที่ผมต้องใช้อยู่พอดีนะครับ จริงๆใช้เฉพาะเซ็นเซอร์อย่างเดียวเลยก็ได้นะ จริงๆผมมีเซ็นเซอร์ขายจำหน่ายต่างหากนะครับ ไม่ต้องต่อบอร์ดก็ได้ จริงๆก็ต่อก็ไม่มีอะไรหรอกนะ มีแค่ตัว C ตัว R หน่อยเดียวนะครับ นี่ตัวเซ็นเซอร์เปล่าๆนี่ครับ ตัวเซ็นเซอร์เปล่าๆเราก็เอาลงปริ้นก็แค่นั้นเองนะครับ เซ็นเซอร์เปล่าก็คล้ายๆกัน เราแค่ต่อตัว C ตัวหนึ่ง R ตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร แต่ว่าผมใช้ตัวสำเร็จรูปเลยแล้วกันนะครับ สะดวกดีนะ เพราะว่ามันมีขามาให้เหี้ยต่อพูดง่าย เดี๋ยวผมเอาลงแพ็กเกจเป็นตัวเป่าเลยนะ เดี๋ยวเป่าลมปูดเข้าไปนะ มันก็วัดเลย แสดงผลตรง7 segment เลยนะครับ ตอนนี้ตัวเลขวิ่งวิ่งเพราะว่ามันปล่อยลอยอยู่นะ A to D ของตัวบอร์ดเนี้ยมันปล่อยลอยอยู่ ตัวนี้ผมใช้ controller เบอร์ 51 แล้วใช้เบอร์ A to D นะครับ ขนาด 12 บิตนะครับ ได้ถึง 4,096 ระดับนะครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็มี สายอยู่แล้วนะครับสายตัวนี้ก็จะมีลบ นะครับจะมีลบมีบวกแล้วก็มี ที่ต่อเข้ากับ A0 นั่นเองนะครับต่อเข้า A to D นะครับอ่ะผมก็เสียบก่อนขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ การใช้งานไม่ยากเลยง่ายมากเลยนะครับ โอเคผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ต่อไฟบวก ground แล้วก็ A out แค่นั้นเองนะครับ analog output ทีนี้ผมก็ มาทดสอบนะครับที่นี่ ปกติแล้วนะครับเสียบเข้าไปครั้งแรกอย่าไปตกใจนะตัวเลขมันจะวิ่งวิ่งวิ่งลดลงเรื่อยๆคือ เวลาที่เราเสียบไปครั้งแรกเนี่ยมันจะทำการเก็บประจุนะครับเข้าไปในตัวมันนะเก็บประจุเข้าไปทำไมครับข้างในมันมีตัวเก็บประจุอยู่ครับมันมีตัวเซรามิกด้วยนะครับโครงสร้างเป็นเซรามิกแล้วก็ตัวเก็บประจุนะครับโครงสร้างมันจะคล้ายเป็นตัวเก็บประจุนะ conductor นะครับ มันจะดูดไฟเข้าไปนิดนึงเสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลังคลายครับ กำลังคลายก็คือพูดง่ายคือมันลดค่าลงนั่นเองนะครับสังเกตว่าค่าลดลงนะครับตอนนี้เหลือ2เท่าไหร่ครับ284นะครับ283อันนี้ไฟมันมาแรงนิดนึงนะไฟข้างนอกมันมาแรงนิดนึงก็เลยจะเห็นว่าตัวเลขมันไม่ค่อยสว่างจริงๆแล้วสว่างมากนะครับแต่เนื่องจากไฟข้างนอกมันสว่างจ้าเลยนะครับ281นะครับ280แล้วลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้เหลือ190กว่าแล้วนะครับ199 198นะครับไม่ต้องสนใจครับตรงนี้คือระดับ Alcohol ในอากาศครับ มันเป็นระดับ Alcohol ในอากาศนะครับ A to D ที่ผมใช้ตัวนี้มีขนาด12 บิตเพราะฉะนั้นระดับคือ 4,096 นะครับ4ไม่มีเลขพันไม่มียังไงมันก็ไม่เกินอยู่แล้วนะครับ 4,096 นะครับแต่ตอนนี้แค่100กว่าๆเองนะครับก็อยู่ที่ประมาณไม่กี่มิลลิโวลต์นะครับคือในอากาศเนี่ยธรรมดาทั่วไปมันจะมี Alcohol อยู่ในอากาศอยู่แล้วครับ นะเพราะฉะนั้นค่าที่ตัวเลขที่ขึ้นเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับมันคือค่า Alcohol ในอัญบรรยากาศ นะคราวนี้ผมจะทดสอบโดยนี่ครับ Alcohol ครับ นะครับ ทดสอบโดย Alcohol เอาเซนเซอร์คว่ำลงครับ เอาเซนเซอร์คว่ำลงครับคว่ำลงแขวนตรงนี้แล้วกันนะครับขออนุญาตนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเปิดจุก Alcohol แล้วเอาไปอังมันนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นตัวเลขมันจะขึ้นปี๊ดเลยครับจาก100กว่าๆเนี่ยนะครับขึ้นปื๊ดเลยครับผมอ่ะผมขออนุญาต มือเดียวนะครับถือถ่ายไปด้วยถือไปด้วย นะครับโอเคเปิดจุกก่อนแป๊บหนึ่งเปิดจุกก่อนแป๊บหนึ่ง นะสังเกตว่าโต๊ะทำงานผมจะรกนิดนึงนะครับก็คนทำงานจริงนะครับไม่ใช่ว่า ของมันเลยเยอะนะครับทำงานจริงๆนะ ปึ๊บเดี๋ยวค่าตัวเลขจะขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วครับเป็น200 300แล้วครับผมขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งสูงสุดนะครับที่ผมทดสอบนะครับ ที่ผมทดสอบเนี่ยนะคือขึ้นไปที่ 2,000 กว่าๆนะครับคือเจาะดูจอ LCD ก็ได้ นะครับตอนนี้230 กว่าๆอันนี้ผมเอาตัวนี้ออกห่างนิดนึงอ่ะ นะครับ 1,000 กว่าละ 2,000 กว่าละนะครับ ตรงเนี้ย คือจอ 7 segment ก็แสดงไม่ได้แล้วครับเพราะมันแสดงได้แค่3หลักนะครับ ก็มาดูที่จอ LCD นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว เดี๋ยวเราต้องทำเป็นมิลลิกรัม อันนี้แสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับ เป็นค่าดิจิตอล0ถึง 4,096 มันก็เลยไม่พอปกติแล้ว เวลาที่เราแสดงตรงเซตเซเว่นตรงนี้เราแสดงเป็น 50 มิลลิกรัม 100 มิลลิกรัมอะไรประมาณนี้นะ2,000 กว่านะครับ สรุปก็คือเราจ่อไปเลยเนี่ย นะครับ อยู่ที่ 2,000 กว่า สังเกตไฟติดแล้ว ไฟติดคืออะไรครับ อ๋อ มันเกิน range พิกัดนั่นเองนะครับ ที่เราตั้งดิจิตอลเอาไว้นั่นเอง เราตั้งไว้ว่าห้ามเกินเท่าไหร่นะครับ โดยการปรับที่ตัว R สีนี้ นะครับดับไปแล้วก็พอแสดงว่าตอนนี้ Alcohol ไม่อยู่ในข่ายสูงสุดที่เราตั้งเอาไว้ที่ให้มันเตือน นะครับ ตรงนี้ก็จะมี bar graph ด้วยนะครับ bar graph ลดลงเรื่อยๆครับ ลดระดับลงเรื่อยๆครับ ลดลงลดลงครับ เอา bar graph ไว้ทำอะไร อ๋อ จะได้แสดงระดับไงครับ แสดงระดับไงครับว่าโอเค ระดับเยอะระดับน้อยอะไรประมาณนั้นคือแสดงได้ทั้งตัวเลขด้วยระดับด้วย นะครับ ตัวนี้ผมทำไว้นะครับ เพื่อที่ออกงานอีเวนต์ งานอีเวนต์คืออะไรครับ คือเกมนั่นเองครับ นะ พวกที่อยู่ในผับอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะเล่นเกมกันนะ ถ้าตราบใดก็ตามที่ยังไม่ถึง 50 มิลลิกรัมนะครับ ยังไม่น้อยกว่า 50 มิลลิกรัมเขาจะไม่ขับรถออกนะครับเขาจะกินน้ำรอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ขับรถออกครับ เพราะว่าอันตรายครับ ก็กินไป อ้าว สั่งมาเมื่อไหร่น้อยกว่า 50 มิลลิกรัม อ้าว ออกไปได้ตำรวจไม่จับ แล้วก็ปลอดภัยกับตัวเองด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะติดตั้งในผับนะครับ นะใคร มิลลิกรัมลดเร็วที่สุดได้รางวัลไป นะครับ ใครมิลลิกรัมมากสุดแล้วลดเร็วสุดนะ30 นาที 1 ชั่วโมง ลดลงเยอะสุดนะ ได้รางวัลไป นะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ลดเหลือ 300 กว่าแล้วก็เหลือ 3 ขีดนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวสำเร็จอีกตัวเนี่ยผมจะ อัดวิดีโอไว้ให้ดูอีกที นี่คือวิธีการสาธิตตัวเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เอาไว้ใช้อะไร ใช้งานยังไงนะครับ มีแค่3เส้นเองง่ายมากนะครับ นะถ้าซื้อของผมผมมีนะครับ ข้อมูลจัดเต็มครับ ผมอาจารย์ประเสริฐครับ ถ้าสนใจเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เข้าไปที่ www นะครับ projectelect.com ครับ สะกดง่ายๆครับ projectelect.com นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ